ผู้ที่เบิ่งอยู่ในนี่พร้อมกับพี่น้อง อยู่ดูไบครับ ชื่อว่าทักษิณก็ยิ่งลักษณ์ปรบมือให้เราเห็นหน้าไหมครับ สาธุแม่เราได้กลับประเทศแน่ สาธุแม่รถตำมาประยุทธ์ตายมืออื่นแน่ ผมคือของผมเรื่องผมเกี่ยวกับไผ่เด้อ เพราะผมมามักเล่าไง มาเขาบ้านเขาทางหน้าต่างเขาเนาะ ยึดอำนาจมาเป็นนายก มันบ่เฮ็ดให้ชาติบ้านเมืองถอยหลังเป็นแต่อยากอายอาเซียนเขาครับ เป็นแต่อยากอายลาวบ่ มันสิโป้บาดลาบักแตงสร้างหน่วยไปบ่ครับ พวกรถไฟความเร็วสูงยิ่งลักษณ์เสียสองล้านล้าน คันเราอยู่วันนี้มันแล้วแล้ว เอาเห็ดละโงกไปส่งให้ลูกอยู่หัวลำโพงนี่แล้วยังมื้อเช้า แล้วก็ซื้อบักหูสลามจากหัวลำโพงมาให้พี่น้องหนองคายกินได้ครับ เท่าเดียวสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ย้อนบักปอกมึงได้ยึดเขาอำนาจเขาเนี่ย สาธุสาบานอีกเทียสองกำนันเครื่องบินให้เครื่องบินตกเด้อมึงเด้อ ครับผมชื่อนาย adisorn piengkes ครับ ต่างคนต่างมาดอกว่าการเมืองนี่ก็ได้ ซ้ำเลือกผัวเลือกเมียนี่ล่ะ คุณคนมาขาวคือหมวยมันผู้คนเอาแหล่ๆจังน้อยผัดว่า มือแรงไปจัดการกันซะผัวเมียให้มันแล้วซะไป เรื่องเรื่องเลือกนายกอบจนี่อย่าให้เถียงกันหลาย ผู้เมียก็อาบน้ำปาแป้งดีๆผู้ผัวก็อาบน้ำถามกันซะว่าเจ้าสิเอาเบอร์ไหน เอาเบอร์ไหนกันคันว่าเอาเบอร์สองเจ้าออกไปเด้อวันนี้ไม่มีอารมณ์มัน แต่ว่าคันเอาเบอร์สองมันนี่ไปสิเกาหลังให้ ผมเบื่อจะขอไปยังเนี่ย บอกอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ผมไม่ยืนยันกับพี่น้องหนองคายว่า เขาบ่ได้เป็นรัฐบาลกลาง แบบที่โฆษกหญิง ท่านอรุณีเป็นผู้บอก เขาได้คะแนนร้อยสามสิบหกล้านร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่หนองคาย คนหนองคายคือเก่งแท้ เลือกสส เบอร์สิบหกได้สามเขตทั้งเบิดขอกราบขอบพระคุณครับขอกราบขอบพระคุณครับ ผมก็สมัคร คือยังไอชิโร่นี่เนี่ย มาปราศัยให้ เหมือนไอ้มดเหมือนเอกขนาดผมเป็นสสบัญชีรายชื่อ แต่ว่าได้เป็นผู้แทนแม่ เหตุที่ผู้ได้เป็นเพราะมันได้คะแนนหลายคน ได้คะแนนหลายก็ผู้ได้เป็นแม่มัน บัดผู้ได้เป็นได้สามหมื่นกว่าบักให้บุญแถวเหลืองๆไหม ยืมมันได้บ่ บอกพุทธเจ้าคนว่า พี่น้องกับหัวมงกุฎท่านมาก่อน มือนี้ต้องขอประทานโทษกราบแทบเท่าพ่อใหญ่เฉลิมเข้าห้องน้ำบ่มีหมองนั่งเล่าลุกขึ้นมาเอ็นที่ขับตาอีตน เราไปถาผมอยู่สนามบิน อุดรมื้ออื่นผมไปหนองคายครับ เก้าสิบสิบเอ็ดอยู่หนองคาย สิบสองกลับมาอุบล สิบสามอยู่ปทุมสิบสี่ขึ้นศาล ถือฟ้อง เป็นผู้ก่อการร้ายครับ สมัยเขาเสือแดงไปชุมนุมหมดแล้วครับ เป่าแค่ซื้อก็เป็นผู้ก่อการร้ายแม่มัน เสียดายบ่ได้เอาแค้นมากมันนี่ครับ ท่านเป่าขึ้นผิดกฎหมายรถ ผู้แทนบ่ต้องมาหาเสียงให้สจ บ่ได้เป็นครับ ก็บ่เป็นหยัง ขันล่ำบ่มีแค้นมันก็ล่ำได้ดอกเนาะ พี่น้องที่เคารพครับ ส่วนกลางบ่ได้เป็นเอา มึงโกงได้โกงไป เฮ็ดได้เฮ็ดไปมึงว่ามึงคักมึงเฮ็ดไป แต่ว่าบ่ถึงหนังหนาผม แบบที่บอกนั่นแหละครับ คืนความสุขนะ คนคนจะตีนเตะโทรทัศน์เจ้าของเลยครับ บอกยังไม่บอกอยู่ผู้เดียวบับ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 เศรษฐกิจดีไปนะบับ บอกกับฝรั่งอยู่เกาะสมุย yes yes no no yes ไม่กบาดบาดจะบาดจะบาดเอ้ยผมมือดามันในพี่น้องเอ้ยมีผู้นำแบบผู้ใหญ่บ้านผีบ้า มันไปบ่รอดครับ ตอนนี้ยึดอำนาจทั้งคุณสี่รัฐธรรมนูญแล้วยึดอำนาจท้องถิ่นพร้อมเลยครับที่ผมโยงไปเนี่ย ท้องถิ่นอบต นายกเทศมนตรี นายกอบจสจบ่ได้เลือกตั้งมีมาตราสี่สิบสี่สิปลดผู้ใดก็ปลด คันผู้ใดบ่กำหำใส่กูปลดมึงครับ หนองคายกับไปน้ำเขาด้วยผู้นั้นครับ ไปบูบเส้เข้าบอกประยุทธ์กันยังวะ โอ้ยตายตนมันอยู่ไกลผมจะตบแต่อยู่เนี่ย ผมสั่งทหารครับ ทหารที่ทำการรัฐประหารผมโกรธมาก แต่ผมไม่สามารถไปโกรธให้ทหารทั้งกองทัพได้ เพราะผมเป็นลูกเขยทหารครับ เมียผมพ่อตาเป็นพันตรีครับทหารมา อยู่ค่ายทหารค่ายผมเองอยู่สระบุรีครับ ค่ายอดิศร ผมเมื่อในเจ้าของค่ายตัวนี้ <laughs> พ่อเขาผมเป็นทหารมา เล่าแข็งครับ ตับ พอทหารมากินเหล้าเพี้ยวๆดิ เดินทางจากเกียรติกายไป สระบุรีใส่ถุงก็ยังโอเลี้ยงนี่ครับ ผมจึงเคารพทหารที่ผมพูดนี่คือทหารที่ทำรัฐประหารแล้วพาบ้านเมืองมันไปบ่ได้ คันมึงดีกูบ่บอกหามึงหรอก เจ็ดปีเนี่ยก่อนโควิดมาเนี่ยเศรษฐกิจมันไปไม่ได้เลย สิเมื่อตัวยังอีก บอกว่าสิปลูกกันซ่าวันละพุทธต้น หกต้น ปลูกต้นเดียวแม่งก็จับทุกมือเนี่ย มึงสิต้นยังกูอีกสิ มือนี้ก็เลยบอกว่าท้องถิ่นเนี่ย เพื่อไทยขอเป็นเจ้าภาพครับหนองคายเที่ยวนี้ครับ ขอเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อเป็นกฐินสามัคคีนำกันเด้อครับ เฮ็ดบัวแล้วเราผู้เดียวหล่อนบ่ได้ หัวเดียวมันสู่สองหัวบ่ได้ แผ่นดินไข่แผ่นดินไข่สิเอาหยังมาตุ้มห่ม แผ่นดินออกหมากไหม ยาแก้แม่นหยัง ถ้าสิบ้านเขาบอกแผ่นดินมันไข่ย้อนหยังเมืองหนองคาย สิเอาหยังมาตุ้มมาห่มให้มัน แผ่นดินออกหมากไม่เป็นไข่ทรพิษไข่ทรพิษหนาไร่สมัยตะกี้เนี่ย สิเอาหยังมาแก้ สิเอารถห่างห่างก็เอาแลนมาสิบสองปีแลนอีกต่อไปบอก สิเอายางรถยนต์ใส่มาสิบสองปีแล้วแลนบนถนนมันสิว่าทางแหลกลงข้างทางสมอง ความคือผมดอกว่า พี่น้องคือจังไงผม ผมอยากให้เมืองหนองคายมีพรรคการเมืองเช่นพรรคเพื่อไทยเหมือนพรรคเดโมแครตรีพับลิกันที่อเมริกา ที่อเมริกาเขาส่งผู้ว่ามลรัฐโดยพรรคการเมืองทั้งนั้น เพื่อไทยขอเป็นเจ้าภาพครับ นายกชื่ออัพที่ปรึกษาชื่อ adisorn ครับ มึงกับกูเข้าดิละ สิไปเศร้าแรงครับ เศร้าแรงครับมันมีแนวเหตุหลายหลายเมืองหนองคายนะครับ อากาศกะเย็นก็เชียงเชียงใหม่ครับ มือเศร้าดี แค่นี้เมียมาน้ำเหล็กกอดอยู่ก็สั่งสีหนาวพอสมควรอยู่ครับ พี่น้องอากาศดีที่สุดเชียงรายว่าหนาวแล้วมันบ่หนาวเป็นตาเอาคือบ้านเฮาครับ อันนี้มันไม่ย่องเลยครับ แต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนชิบหายกันในเมืองหนองคายนี่ก็ได้ฮ้อนใจขายยางพาราบุรีได้ กิโลละยี่สิบสามบาท มือนี่ขึ้นมาแน่จังเลยหกกิโลร้อยห้ากิโลร้อย ประยุทธ์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปขายดาวอังคาร คนขอนแก่นติดตามมาดาวอังคารนี่ท่านสส ขึ้นรถสายใดมันขึ้นขึ้นรถสายใดมัน เปลี่ยนไม่เลยครับเพราะแบตเตอรี่จะหมด ท่านที่เคารพครับผมมาบอกว่าจานี่ผมมายืนยันมติของพรรค มติพรรคเลือกคนเป็นนายกอบจ ต้องเอานุ่มจนเลยแม่ แล้วอายุสี่สิบ ผมนี่สี่สิบปีมาก่อน นาย adisorn piengkes นี่ เป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาตอนอายุสามสิบเก้าปีครับ ผมมือแม่ให้แม่รัฐมนตรีลงมา สมัยนี้กี้ผมเป็นรัฐมนตรีแล้ว หมออัพยังอยู่ผู้ใส่ผู้นี่ ตอนนั้นครับสามสิบเก้านี่มันแข็งทุกส่วนกันแล้วกันละ เดี๋ยวนี้ สิมีแต่ศอกกับเขาตัวแข็งอะไร เป็นรัฐมนตรีปีสามสิบเก้าอายุ อยู่กระทรวงศึกษาแล้วก็ย้ายมาอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์อยู่กับพ่อใหญ่ชวลิตยงใจยุทธครับ พ่อใหญ่ชวลิตความหวังใหม่ได้ร้อยยี่สิบห้าคะแนน ชวนหลีกภัยได้ร้อยยี่สิบสามเขาชวนถอยครับ ผมเมื่อพ่อใหญ่ชวลิตนะครับ เฮงเถ่าเฮงแข็งแรงเขาเนี่ยฮัลโหล แข็งแรงเป็นทนาย เราได้เมียไหม ผมมือแล้วนี่ คนแปดสิบกว่ามันสิได้ค่ำค่ำบายบายบ่ คือยังไง เราแข็งแรงครับประชาธิปไตยสองแต้มเขาถอยให้กันครับ แต่เพิ่นคู่บาเนี่ยแพ้เขายี่สิบกว่าแต้มครับ หน้าด้าน บักหน้าด้าน ประยุทธ์ อ๋อคือบอกต่อ ประยุทธ์ ย่านเขาบอกค่อยเลย ไปตรงอื่นคือดังกว่านี้หญิง ประยุทธ์ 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 บ่ออกประยุทธ์ บ่ออกประยุทธ์ บ่ออกอ่า มันเถียงกันอยู่หมองนี้เลยครับ เขาไล่ปันหมูกันมาจะมีใครเป็นนายกดีเท่าผมมันยังว่าอยู่ โอ้ยบักภาคมือเอ้ยน้ำท่วมให้เลี้ยงปลา ไม่ไง มันเลี้ยงไปหมดเองเอาตู้เย็นมาใส่มา ท่วมขึ้นบ้านให้กูบักหมามุย บักทำแง่ อยู่แข้งหัวกูขั้นพอแห้ง โอ้ยว่าเป็นเก้าแล้วครับคนมาคนมาจากการยึดอำนาจสิว่าได้กันก่อนเอาละส่วนกลางเจ้าเฮ็ดไป เด็กหน่อยไล่อยู่เสมอแต่ว่าส่วนท้องถิ่นนี่ เพื่อไทยขอนะครับขอเที่ยวนี่ขออีดีครับพี่น้องครับ ผู้เป็นแล้วผมก็วายเพิ่นหรอก เปิดทางให้ผู้อื่นเป็นได้ไหมล่ะ สิเป็นเจ้าอาวาสอยู่ตลอดหรอครับ โดนอะไรผู้อื่นเป็นนั่นก็ ดีสุคนครับผู้สมัครนะคันผู้ดีเขาก็ให้สมัครหรอกครับ แต่ว่าเปรียบเทียบใส่กันแล้ว มันต้องสมเทียบใส่กัน ลาบใส่เพีย บ่ขมคืนปานบี คนบ่มีศีลธรรมปกครองเมืองสูญเศร้าครับ เพียกับบีนะมันขมอยู่ แต่เพียมันบ่ขมคืนคือบี หามั่วตัวหนึ่งผู้ใหญ่บ้านจนจองอย่ายุ่งกับบีนะบีเป็นของผู้ใหญ่บ้านเลย พี่น้องที่เคารพครับเพียคือการรัฐประหาร บีคือประชาธิปไตยการเลือกตั้งดีที่สุดเลว แม้จะเลวบ้างแต่มันดีกว่ารัฐประหาร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมว่าไอ้อัพนี่คือ เที่ยวนี้คือผมเบิ้งเลยคือ ไปมาหาหามองตัวนั้นเลยได้ ปีนี้เจ้าห้าสิบเจ็ดว่าไอ้ ฮะ ตัวอะไรก็พ่อบอกเสือ ห้าสิบเจ็ดสิบห้าโอ้ยป๊าดไหนเลยวะ เป็นสสพร้อมกันเนี่ยผมมือให้แม่บักเสือนั่นคนน่ะคนน่ะ เดี๋ยวนี้พ่อบักเสือแม่บักเสือเศร้า เอาแล้ว ให้ลูกมาเป็น ไอ้มดเก่งที่สุดในสสผู้หญิงในสภาครับเก่งก็พอก็แม่มันอีกอ่าเห็นหรอ แต่ว่าขันบ่มีพ่อมีแม่มันสิมีมันได้ยังไง ไอ้ชิโร่ก็อยากมาพ่อตาย เอกนัฏก็อยากสิมาไอ้มดอยากสิมาแต่มันบ่ให้มาครับ เอาละ ให้อดิศรมาผู้เดียวกูก็กินเรียบเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ผมเชื่อว่าพี่น้องสิเลือกเบอร์สองอยู่ครับ ทดสอบเสียงปรบมือดังๆเนาะ คืออยู่เลย แต่ว่าลุกขึ้นสิจำเบอร์เลยว่าจริงเบอร์เลย เพราะเดี๋ยวนี้มันมีหาเสียงก็หาคะแนนเนี่ยครับ ผู้เป็นหัวคะแนนก็ไปต้มผู้สมัครเดี๋ยวนี้ ได้มาพันบาทเอามาจ่ายไม่ยังจะท่าหาสิบบาทแม่เอ้ย ยิงหัวคิว โอ้ยกูว่าผังไงทีเนาะ บอลงคะแนนเดี๋ยวพูละคะแนน บักหัวคะแนนเอาไปเก้าร้อยห้าสิบแม่ยังจะท่าได้ห้าสิบบาทโอ้ยจะเป็นคักเด้อพ่อว่า คักจังไดเจ้าของถือกินเป็นเก้าร้อยห้าสิบหายไม่ใหญ่เอ้ย เอาอย่างสี่ซาเพื่อความเป็นธรรมเดียวนี่ ให้ประชาชนนี่ต้มหัวคะแนนซะ แล้วหัวคะแนนก็ไปต้มผู้สมัครซะเดียวเนี่ย มึงคักโอ้เดียวนี่มึงเรียบร้อยเรียบร้อยมันเสมอภาคกันแน่ อยู่เมืองขอนแก่นนี่จ่ายเงินคือกันนี่แหละครับ แต่เรื่องยังไหนในแค่วนรปฏิสสตลอดการติดคุกแปดปีเจ้าพงศดิษจับติดคุกแปดปีลงยังไหนเราได้ยังนั้น สมัยก่อนเลี้ยงเราได้เลยครับ กินเราแล้วในแค่วบ่ได้บ่ เมาเมาเราบ่อื่นมากาต่อแก้วครับ ขอนแก่นเนี่ยครับกินเหล่าในสวัสดิ์ มาที่มัดในกระจังครับ มึงคักบ่เดียวเนี่ยเที่ยวนี้เมืองหนองคายรับเงินเบอร์ไหนกรรมการเบอร์สองครับ ตายแล้วเนี่ยได้บ่ได้บ่ ครับก็ขอประทานโทษผมสิไปเครื่องบิน เครื่องบินมันบ่ขาดเลยครับ ตัวครับจังไดก็ให้ให้ผมได้มีโอกาสเป็นที่ปรึกษานี่นะครับเด้อ เดี๋ยวนี้งานผมมีเหตุครับ แต่บักเสือผมมีงานเหตุนี่คือจักเจ้าเลยล่ะเจ้ายังมีลูกเป็นผู้แทนเลยครับ ผมมีอย่างจังอันจ้า
ขอคุยกับพี่สอนนะ
จ้า
คนขอนแก่นด้วยเนาะ
เอากับขอนแก่นเม็ดอินขอนแก่นด้วยนี่
เออแม่นแม่น
เจ้าเนี่ย
ผมกับขอนแก่นด้วย
ว้ายเว้ยบ้านไหน
อำเภอกระนวนอำเภอน้ำพองครับบ้าน
ลำน้ำพอง
ผมลองได้ครับผมลองได้
ลินลังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าลองเพลงอีก
ครับโชคดีนะครับเด้อผมขอนแก่นผมมาเพื่อไทยมาแต่
ขอให้แฟนผู้หูขอให้สู้ผู้แทนหลายเลย
ผมอำเภอกระนวนครับ
ครับครับ
ครับ
เจ้าเป็นคอมมิวนิสต์บ่อยู่กันนวล
เฮ้ยบ่ได้เป็นนี่
บ่ได้เป็นหรอกผมเป็นเนี่ยผมเป็น
พี่
โอ้ยดีกันอยู่เมืองเขาจะ เฮ็ดสร้างบ้านแปลงเมืองน้ำเขาเด้ออย่าวือเด้อคนขอนแก่นน่ะ ครับขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ให้อายุมั่นขวัญยืนท้ายที่สุดสิบปีเล่นน้ำบ่หนาว เศร้าปีเป็นสาวบ่เปิด สามสิบปีตื่นก่อนไก่ สี่สิบปีไปไฮมานอนทอดขา ห้าสิบปีไปหน้ามานอนทอดหุย หกสิบปี ตอนคุยบ่ดังเท่านี้ ของอยู่ตลาดคืนมัด ว่าคืนของพอมึงสามเดือนเลยมั้ยหกสิบปี เจ็ดสิบปีตีละครั้งมองวน แปดสิบปีนักหมวกดวนมาหู เก้าสิบปีพี่น้องมาดูมาเบิง ห้องไห้ครับ ร้อยปีบ่ไข่บ่ตาย ร้อยสิบปีเห็นเดือนหงายคือว่าเป็นไฟใหม่ครับ นั่งอยู่นี่ร้อยเศร้าปี ไข่บ่ไข่ก็เอาไปถิ่มครับสาธุครับสวัสดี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 ครับ
เอ้ยคักหลายปรบมือให้ท่านอดิศดรอดิศรเพียงเกษค่ะ เพิ่นเป็นคนขอนแก่นเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาซอยให้พี่น้องเลือกนายกอบจสจหนองคาย